เมนูวันนี้ของเรา ทำอะไรแบบไม่ต้องคิดเยอะ เปิดหม้อข้าวมามีข้าวเหลือๆเอามา นี่คือวัตถุดิบทั้งหมดของเราโอ้ยและนี่ของเด็ดของดีเบคอน และซอสปรุงรสต่างๆ อันดับที่1นะคะ ตอกไข่ก่อนเลยจ้ะ3 ฟองนี่กินคนเดียวนะ จริงๆ กินคนเดียว3 ฟอง เอาให้หนำ เมื่อกี้อะไร คากิย่างหรือว่ายังไง อ่ะ ใส่น้ำมัน ไฮโซมากแม่ เทไข่ลงไป เราจะมาเริ่มที่ไข่เจียวแสนหอม แสนหวาน เคยไหมคะ ที่คิดอยากจะทำกับข้าว แล้วมีไข่เจียวโปะหน้า แต่พอทอดไข่เจียวเสร็จปุ๊บกับข้าวก็ลืมทำ กินแค่ข้าวไข่เจียวพอ มันช่างหอมหวน อยากให้ทุกอย่างวิดีโอนี้มีกลิ่น เริ่มเกรียมแล้ว เริ่มเกรียม เริ่มกรอบแล้วแม่ มันน่ากินมากเลยอ่ะ ตักขึ้นมาพักไว้จ้ะ ตักขึ้นมาพักไว้ แต่ข้าวสวยร้อนๆนะ ไม่ต้องคุยกัน อ่ะ เรามาเริ่มเจียวเบคอน ใส่ไปสักข้าวถ้วยหนึ่งอะเนาะ เท่านี้ไหม ใส่ให้หมดแล้วกัน เพราะเดี๋ยวเบคอนมันจะหดเหลือนิดเดียวเองไง นี่ตอนนี้เห็นว่าดูมันเยอะใช่ไหม เดี๋ยวก่อน เราก็ทิ้งไว้ให้มันเจียวน้ำมันของมันไป ตอนเจียวเบคอนไม่ต้องใส่น้ำมันนะจ๊ะ เพราะว่าตัวนางก็มันมากอยู่แล้ว ในระหว่างที่รอมันเกรียมเรามาทำพริกน้ำปลากันดีกว่า หรือน้ำปลาพริก หรือพริกน้ำปลา มันเรียกอะไรอะสรุป ซอยกระเทียม ซอยหอมแดง ซอยพริก ฉันต้องซอยทีละเม็ดนะ หลายเม็ดไม่ไหวมันเคลื่อน มันซอยยาก ขออนุญาตซอยทีละเม็ด ทุกอย่างรวมกันในชามบีบมะนาวเลย แล้วก็ราดด้วยน้ำปลา น้ำปลาแสนหอม และปรุงรสด้วยผงนัว ตึงหนึ่งน้ำปลาพริก น้ำพริกน้ำปลา นั่นแหละ เสร็จแล้ว อ่ะ กลับมาดูเบคอน เริ่มเหลืองเกรียม ยังไม่เหลืองดี มาซอยไข่กัน เราต้องทำการซอยนะ จะซอยเล็กซอยใหญ่แล้วแต่ชอบ ขอให้เลือกเอามาซอยก่อน นี่คือไข่ที่เราซอยแล้ว น่ากินเนอะ อ่ะ กลับมาดูเบคอนอีกรอบ เริ่มเกรียม แล้วมันก็ ตึง เกรียมกรอบอย่างสวยงาม เมนูนี้เราจะทำข้าวผัดเบคอนแบบเกรียมกรอบนะ พอมันเกรียมกรอบปุ๊บเราใส่ไข่ไปเลยจะอีก3ฟองจุกๆ มื้อนี้เราจะกินไข่ทั้งหมด7แผง พอไข่ข้างล่างเริ่มเกรียมข้างบนยังไม่ต้องพลิกนะจ๊ะ ใส่ข้าวลงไปเลย ตักข้าวลงไปตามชอบกินเยอะกินน้อยจะกินทั้งหมู่บ้านก็ใส่เข้าไป แต่ตอนใส่ข้าวลืมดูว่ากระทะใหญ่มาก พลิกยากพลิกเย็นทรมานทรกรรมเหลือเกิน เนื่องจากมันเป็นข้าวหุงใหม่ แต่เราอยากกินข้าวผัดวันนี้ ข้าวมันก็จะแฉะๆหน่อยนะ ถ้าจะทำข้าวผัดแนะนำว่าเป็นข้าวของเมื่อวาน แช่ตู้เย็นจะเลิศ อ่ะ ซอสซะหน่อย เพิ่มความหอม แครอทหั่นเต๋าใส่ลงไปเพราะว่ามันสุกยาก ต้องรีบใส่มันเดี๋ยวมันจะไม่สุก แครอทหั่นเต๋าจ้า พอแครอทสุกใส่หอมหัวใหญ่ลงไป ถ้าไม่ชอบไม่ต้องใส่จ้ะ และตามด้วยซอสหอยนางรม คลุกเคล้าจ้ะคลุกเคล้า นี่กินคนเดียวกินคนเดียวสาบานว่ากินคนเดียวจ้ะ กินคนเดียว อ่ะมะเขือซะหน่อย มะเขือใส่ที่หลังเลย เพราะว่ามันสุกง่าย อะไรง่ายๆ สุกง่ายๆ ใส่เข้าไป แล้วก็ผัดอีกหนึ่งรอบ ถามว่าตอนนี้เบคอนอยู่ไหนก่อน ฮัลโหล เบคอน ตอนนี้ฉันเป็นข้าวผัดผักแล้วตอนนี้ ตักเสิร์ฟจ้ะแม่ จัดจาน โรยไข่เจียวที่เราซอยไว้เมื่อกี้นะจ๊ะ โรยผักชีนะจ๊ะ นี่มะเขือวาง อย่าลืมอย่าลืมกินคู่กับพริกน้ำปลา น้ำปลาพริก อ่ะ เรามากินคำแรก ดู มันจะอร่อยดีใช่ไหมล่ะ อ่ะ อร่อยก็ได้ อร่อยจ้ะ